คันนี้ Swift รุ่น GL Next ค่ะ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ที่เพิ่มขึ้นมา หมื่นห้าพัน จากรุ่น GL ปกติให้อะไรเรามาบ้าง สติกเกอร์ด้านข้างและชุดสเกิร์ตรอบคัน ภายในจัดตกแต่งคอนโซลและแผงประตูทั้ง สี่ ด้านด้วยลายเคฟล่า ถ้าเป็นรุ่น GL ปกติ ตรงนี้จะเป็นสีขาว หน้าจอระบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นอกนั้นเหมือนกันทุกอย่างค่ะ ใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นได้เลยนะ โปรโมชั่นมีให้เลือกหลากหลาย จัดให้แบบจุกๆ ไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปี ส่วนลด ห้าหมื่น บาท และสิทธิพิเศษสำหรับข้าราชการรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกร รับส่วนลดไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สนใจรถยนต์ Suzuki ติดต่อกีตาร์แม่ค้าขายรถได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ